ไหร่นะแบบที่รักไม่ใช่ข้ามคืนอยู่เข้าใจไหม
Baby baby บอกฉันทีฉันทีอยากได้เธอทั้งทีเท่าไรไอ้ตังไม่ค่อยมีค่อยมี it's alright alright แต่เพื่อเธอทั้งทียอมจ่ายต้องเปย์เท่าไรถึงได้เธอเป็นแฟน yeah ต่อให้จ่ายหมดเป๋าตังค์ทั้งใบแลกกับทั้งใจสุดท้ายตัวฉันแค่ฝันฝันไปก็ยอมรู้ไม่รอแต่โอนไว้ในทุกวินาทีไม่ว่าชารารัตหรือว่ายุวดีจะจีบเธอได้ไหมไม่มีทฤษฎีมีแต่เงินเดินสะพัดที่มันอยู่ในบัญชี
นี่ขอนี่ถ่ายรูปตอนลูก เราต้องไปอยู่ฝั่งโน้นมั้ง
ใช่
เดี๋ยวยกไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นช่องใหญ่ปะ ฝั่งนู้นช่องใหญ่ เอาอันนี้ขึ้นอีก
ได้
อุ้ย
เฮ้จับน้องไว้ด้วยนะ ข้างหน้าเขามีอะไรนะข้างหน้ามีอะไร
ว้าวเยอะเลย ว้าว
นี่อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
กวาง เดีย
เจ๋งไหมเจ๋งไหม ขับรถเข้ามาเลยโอ้โห เต็มเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขามาก่อน
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอเขางับแล้วปล่อยเลยนะ เฮ้ยไม่ต้องกดทางแล้ว เอา กลัว น้องหลุด
นี่
น้องถอดรองเท้า
ข้างหน้ามีอูฐนะคะเด็กๆข้างหน้ามีอูฐนะ
อย่าโผล่หน้าออกไปลูกอย่าโผล่หน้าออกไป เรียกมาเรียกมา มาแล้วมาแล้ว
เป่งเป่ง
ให้ไปให้ไปจ้ะ มาลายด้วยมาลายด้วย อันนี้เราให้มาลาย ให้มาลายโยนให้มาลาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะอย่าป้อนยีราฟ อันนี้โยถือ
เจนี่ลุกมาสิเจนี่ลุกมาสิ
โยถือโยถือ
สุดท้ายแล้ว
โยขึ้นสูงๆเขาจะได้ไม่ต้องเข้ามา อ่ะน้องหยิบจากมือพ่อน้องหยิบจากมือพ่อ อ่ะจีราฟจีราฟมันจะไอ้นี่ตัวเอง ไม่เอาหมดแล้วบอแบบอแบ
สุดท้ายแล้ว
ให้เขาไปก่อน
ที่สุดท้ายแล้วจะโยนให้หมดเลย
ให้เลยให้หมด อ่ะยกถาดมายกถาดมา
อายโยอ่ะลูก
อ่ะถือเลยลูกถือได้อ่ะ
โอ้โหกินหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ยรู้ว่าหมดไปเลยอ่ะ โอ้ยบ๊ายบายโมโมบ๊ายบาย
โยนรูปหัวหน่อยลูก
นี่จับได้ยายจับแม่แม่ ไปเลยอ่ะเห็นว่าหมดไปเลยอ่ะ
แบ่งหน่อย หันหาแม่หัน
หมดแล้ว
<laughs>
มาลายมาเราไม่ได้กินเลยอ่ะยืนยืนดูได้ยืน เอ๋ ว้า บอแบ
รอดิ เมื่อกี้นี้ใครเสียงดังลั่นรถเลย <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนฮะทุกคน
ที่ขี้หมา
ว้ายซาฟารีเวิลด์อ๋อมีปั่นเป็นเหมือนที่บ้านเราเลยลูก
ซาฟารีปาร์ค
ซาฟารีปาร์คไม่ใช่ซาฟารีเวิลด์ ไอ้นี่เต่าเหมือนที่ชัยภูมิไหมเนี่ยลูกเต่ายักษ์อ่ะ
โอ้
เอ้าจะโยกับน้องเหรอเนี่ย ไหนไปทำท่าเหมือนกันสิ
อ้าว ไปดูทางนี้ซิมีตัวอะไรบ้างลูก
แต่ละทีนี้นะครับสามารถท่านผู้ชม ไม่ใช่ธรรมดาครับ เอาละครับ จระเข้โต ถ้าใครไม่ดีนะผู้ชมเมื่อกี้ได้ยินเสียงงับไหมครับ
เด็กนู่นเลย
เรียบร้อยบอกไว้เลย เอาละครับถึงยังไงก็แล้วแต่ครับฉากแรกพูดไปแล้วไม่มีคำคืนคือคำครับ เดี๋ยวจะเอามือครับใส่เข้าไปในปาก ทิ้งซ้ายเส เรียบร้อย นิ้วขาด นิ้ว โอ้โห แม่ปรบมือดังๆให้กับหมอเราหน่อยสิครับผม โอ้โหมาคุณแม่ส่งลูกลงมาคนเลย คนไหนดื้อๆส่งลงมาซ้อนท้ายหมอหน่อยเร็ว ได้ดังไหม แม่แต่ของไม่ดีพูดอย่างนี้ตานี่ก็เลย แม่เด็กๆไม่มีสาวๆสักคนนะ โอ้โหด้านหน้าเพียบเลยสาวๆโอ้โหมีไหมครับสาวๆสักหนึ่งคนครับนี่ เยอะ เอาละครับเริ่มแล้วครับให้ดีหมอ Be careful your hand โอ้โหเช็คเขี้ยวเป็นไง โอ้โหเดี๋ยวนะครับนิ้วขาด เอาละครับให้ดีหมอ การแสดงโชว์จระเข้ที่ค่อนข้างอันตรายท่านผู้ชมครับเราส่งเดชไม่ได้ครับผม ต้องจัดแต่งให้ดีครับ เอาละครับอ้าปากขึ้นมากว้างๆครับ not close your eye ออกล่างเกาะบนวนซ้ายครับวนขวา ทิ้งไม้ชูมือขึ้นมา5 นิ้วครับยังอยู่ครบ ดูครับ เปิด
ชูมาฮะ
ชึบออกมา ลิ้นอยู่ตรงไหนหมอ มันใช่ลิ้นที่ไหนแล้ว โอ้โหท่านผู้ชมดูเลยครับปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งครับผมทิ้งไม้ชูมือขึ้นมาครับ5 นิ้วครับดู ดึงขึ้นมาหมด โอ้โห นี่แหละครับลิ้นจระเข้ Yes. ว้าว งามเหรอ แม่ไม่งามครับผมเอาปรบมือให้หมออีกหนึ่งครั้งครับนี่แหละ เอาละครับฉากต่อไปกันเลยท่านผู้ชมรับหน้าที่โดยหมอโบวี่กันบ้างท่านผู้ชมนะครับแขกผู้มีเกียรติเมื่อเช้านี้บ่นเลยหมอของเรา บอกว่าที่นอนที่บ้านนะครับมันนุ่มมันนิ่มแต่ว่าไม่ทิ่มแทงหัวใจครับผม เรานี้หมอเราจะนอนบนหลังจระเข้โชว์ครับ ใหญ่ที่สุดในบ่อโชว์ครับตัวนี้สายพันธุ์ลูกครึ่งระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็มครับเราเรียกว่าน้ำก่อย วันนี้หมอจับมาปล่อยในน้ำประปาครับ นอนชับเขาให้ โอ้โหยกมือขึ้นมาครับโบกมือครับ bye bye โอ้โห เดี๋ยวหมอ ไอ้ที่นอนยิ้มกิ่มเนี่ยมันนิ่มป่ะ โอ้โห เก่งมันเอาหัวนะครับใส่เข้าไปในปากจระเข้โชว์ท่านผู้ชม
อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะหัวเขาไปในปากจระเข้ได้เหรอ ได้เหรอลูก อันตราย
เอาละครับหัว ป๋าโผฟังจิ้งชี นอนลงไปแล้ว เอาละพอวนๆครับ อีกไม้ค่อยๆใส่เข้าไป ยกมือขึ้นมาโบกมือครับบายบาย โอ้โหดูแล้ว โอ้โหโบกมือดังๆครับผม
ป่าป่า